ลูกค้าคนแรกจะหายังไงดี สวัสดีครับ พบกับ Fit Trend Business School นะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็บอกวิธีการหาลูกค้าคนแรกด้วยนะครับ ว่าในธุรกิจต่างๆเนี่ยที่เราอาจจะต้องขายสินค้าหรือว่าบริการเนี่ย มันจะมีความยากตรงที่ลูกค้าคนแรกอะใช่ไหม เหมือนกับฟีลว่าตอนเราแบบ จะขายคอลลาเจน หรือว่าเราจะขายเครื่องสำอาง หรือว่าเราจะขายแบบว่า โปรตีนสักตัวนึงอะไรอย่างเงี้ย เราจะนึกไม่ออกเนาะ เราจะมีความแบบนึกไม่ออกว่าแบบเฮ้ยใครจะเป็นแบบลูกค้าคนแรกของเราอ่ะ อย่างของมารินเองอย่างเงี้ย ในธุรกิจ Amway หรือว่าธุรกิจแบบสอนเทรดใช่ไหม ก็มีความแบบ ตรงนี้เหมือนกันนะ มันจริงๆมันเป็นความกลัวของเราแหละว่า มันเป็นความกังวลของเราอะว่า เอ๊ะ ใครจะเป็นลูกค้าคนแรก เหมือนกับตอนที่ผมเขียนหนังสือ trading ขายเล่มแรกอะครับ ก็มีความกลัวเหมือนกัน แล้วก็มีความแบบกังวลว่าใครนะจะเป็นลูกค้าคนแรกที่เข้ามาซื้อหนังสือกับเรา จะมีคนซื้อกับเราไหมนะ หรือว่า เราที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำธุรกิจ Amway ใหม่ๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่า อุ๊ย เราจะต้องลองเริ่มจากการขายของดูก่อน แต่ว่า อุ๊ย จะมีคนซื้อไหมอะ ถ้าเราโพสต์แบบ body key อย่างเงี้ย มันจะมีคนมาซื้อเราไหม เรามีความกังวลนะครับ แต่ว่าถ้าเรามัวแต่กลัวหรือกังวลเนี่ย เราจะไม่ได้ลงมือทำ แล้วลูกค้าคนแรกอ่ะ มันจะไม่เกิดขึ้นสักทีนะครับ อันนี้คือธุรกิจอื่นๆด้วยนะ ตอนขายเสื้อผ้าก็มีแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีแค่ตอนเริ่มนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือ 1 คือเราต้องเปลี่ยนที่วิธีคิดของตัวเองก่อน เราต้องก้าวผ่านความกลัวตรงนี้ไปให้ได้ก่อน โอเคไหม เราต้องอย่าไปคิดแทนตลาด อย่าไปคิดแทนคนอื่นว่าเขาจะไม่ซื้อ จะไม่มีคนซื้อ เราทำหรือยังก่อน ก่อนที่เราจะไปกลัวน่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราลงมือทำไปเลย โพสต์ไปเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าขายของออนไลน์ก็คือง่ายๆเลยใช่ไหม อย่างเช่น คอลลาเจน บอดี้คี หรือว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ก็อย่าลืม ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เราก็อย่าลืม ดูข้ออะไรด้วยนะ กฎข้อห้ามอะไรพวกนี้ของอย.ของอะไรนะครับ ว่าเราจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง โพสต์ไม่ให้เห็นอะไรบ้าง ชื่อสารอาหาร หรือว่าไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อเกินความเป็นจริงอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูวิธีโพสต์ด้วย แต่ว่าให้โพสต์ไปเถอะ โพสต์ไปเลยนะครับ ตอนที่ผมเริ่มครั้งแรกเนี่ย ก็คือก็โพสต์นี่แหละ แต่ว่า ลูกค้าคนแรกอ่ะไม่ได้มาจากการที่เราอ่ะเข้าไปขายเขานะ หรือว่าไม่ได้เข้าไปแบบว่าไปชวนให้คนมาซื้อ หรือเอาไปนำเสนอให้เขามาซื้อ แต่มาจากการที่เราอ่ะนำเสนอแบบสินค้าเอง หรือว่าเอาวิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือ ใช้สินค้าหรือบริการของตัวเองนะครับ เราก็ใช้สินค้าของตัวเองนี่แหละ แล้วก็ มันดีอย่าง มันจะเล่าออกมาได้เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ผมมีประสบการณ์ที่เคยขายสิ่งที่ไม่ได้ใช้ หรือว่าเราไม่ใช่สินค้าแบบ ที่เรามีความรู้สึกกับมันจริงๆอะเช่นตอนสมัยเรียนอะผมเคยแบบเปิดเว็บขายของแล้วก็เป็นแบบ มีหลายๆแบรนด์มาลงที่ในเว็บอะเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็เป็นเครื่องสำอางของผู้หญิงด้วยซึ่งผมก็ไม่เคยใช้อะไม่รู้ว่าลิปสติกหรืออะไรการพอมีลูกค้าทักเข้ามาถามอะพอมีลูกค้าทักเข้ามาสอบถามว่าอันนี้มีรุ่นสีนี้ไหมแล้วมันแบบทาออกมาแล้วมันประมาณไหนซึ่งเราก็ตอบไม่ได้อะนึกออกเปล่าเราก็จะได้แต่แบบเฮ้ยลองดูแบบรีวิวในเพจหรือว่าลองดูตัวอย่างสีมีตามนั้นเลยครับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเจอลูกค้าเจอแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเราให้ข้อมูลหรือคุยกับเขาไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะ ไม่ น้อยไม่ตัดสินใจซื้อกับเราหรอกยกเว้นของที่เขาแบบตั้งใจจะซื้อตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกเปล่ามันจะลดโอกาสการขายได้อะของเราไปเยอะมากเลยแต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราใช้แล้วอะอย่างเช่นแบบคอลลาเจนอย่างเงี้ยผมทานแล้วคอลลาเจนของ Nutrilite True Beauty อย่างเงี้ยหรือว่าโปรตีนที่เราทานมาตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยหรือว่าสินค้าอะไรอะ XS เครื่องดื่ม Energy Drink อย่างเงี้ยที่เราดื่มแล้วแล้วมันมีแรงออกกำลังกายมากขึ้นจริงๆเรายกได้มากขึ้นจริงๆเราก็จะเล่าได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยแล้วยิ่งถ้าอันนี้เราก็ต้องไปดูข้อมูลสินค้าของเราเพิ่มด้วยถูกไหมเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะสินค้าตัวนี้มันมีรายละเอียดยังไงบ้างมันมีอะไรที่เราต้องรู้บ้างแต่เวลาเราไปเล่าอะเราไม่จำเป็นต้องไปเล่าทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องไปเล่าข้อมูลวิชาการมากเพราะว่าลูกค้าไม่ได้อยากจะฟังเขาแค่อยากจะรู้เฉยๆว่ามันดียังไงแล้วมันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือเราต้องหาปัญหาของลูกค้าให้เจอก่อนถูกไหมว่าเขามีปัญหาอะไรเขาต้องการอะไรแล้วสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นให้เขาได้ยังไงบ้างนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้ามันแก้ปัญหาให้เขาได้ราคาจะไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะทีนี้พอเราสามารถแบบพอเราเริ่มขายได้สินค้าอย่างแรกที่ขายได้เงี้ยก็เป็นคอลลาเจนเพราะว่ามารินก็ทานคอลลาเจนด้วยแล้วก็ เราก็ให้คนรอบข้างเราก็คนรอบข้างเขาก็ทักนะครับอย่างเช่นพี่ๆที่ทำงานอย่างเงี้ยเขาก็ทักว่าเฮ้ยทั้งผอมลงด้วยทั้งแบบเฮ้ยผิวขาวขึ้นหรือว่าผิวแบบเขาทักว่าขาวขึ้นแหละแต่จริงๆคือเราก็ไม่ได้ขาวขึ้นมากหรอกมันก็ผิวเรียกว่าไงอะผิวมันสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ทักมาแล้วก็เนี่ยแค่เนี้ยมันก็เป็นโอกาสที่เราสามารถแนะนำเขาได้แล้วอะว่าเออจริงเหรอเนี่ยเราลองซื้อแบบคอลลาเจนตัวนี้มาทานดูเนี่ยของ Nutrilite เนี่ยแหละคอลลาเจนแล้วก็มี3ตัวแล้วส่วนที่แบบผอมลงจริงๆแบบ fat ลงนะเราจะเล่าแบบเป็นธรรมชาติมากเลยว่าเฮ้ย fat มันลงไปตั้งเกือบ3กิโลอะภายในแบบเดือนเดียวอะแล้วเราก็ไปออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยแล้วทานเปลี่ยนวิธีการทานใหม่เนี่ยแล้วเราไปดูข้อมูลจาก ใน YouTube มาว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์มีอะไรสรรพคุณอาหารอะไรยังไงบ้างแล้วเราก็มาเล่าให้เขาฟังแบบฉบับย่ออะเนาะเขาก็รู้แล้วก็เขาก็เห็นผลลัพธ์จากเราอะว่าเฮ้ยมันโอเคว่ะมันเพื่อนกินแล้วได้ผลน้องเขากินแล้วได้ผลว่ะเดี๋ยวพี่ลองบ้างดีกว่าลองสั่งมาสัก1อย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละเราได้ลูกค้าแล้วใช่เปล่าและเมื่อเราได้ลูกค้าคนแรกอะเราจะลืมความกังวลตรงนี้ไปแล้วว่า เอ๊ะเราจะหาลูกค้าคนแรกยังไงใช่ไหมความกลัวตอนแรกนะครับเราต้องลงมือทำโพสต์ไปเลยนะครับแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะถูกปฏิเสธอยู่แล้วเราไม่ได้ขายได้ดิบได้ดีหรือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่โพสต์แรกที่เราโพสต์นึกออกไหมไม่ใช่ว่าเราโพสต์คอลลาเจนแบบครั้งแรกเราจะไปคาดหวังว่าคนจะต้องทักมาซื้อเลยจะต้องเป็นโพสต์ที่ดีที่สุดมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเราก็จะต้อง โพสต์แล้วก็ดูซิว่าเอ้ยทำไมโพสต์นี้มันยอดไลค์ไม่ค่อยขึ้นทำไมยอดคอมเมนต์ไม่ค่อยมาแต่ว่าพอเราลองเปลี่ยนเราก็จะมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นอ่ะมันจะเกิดกระบวนการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับเราก็จะกลับมาดูข้อมูลมากขึ้นแล้วก็ ลองแบบถ่ายรูปใหม่ดิแล้วก็ลองแบบว่า tie-in แบบใหม่ดิหรือว่าทำยังไงให้คอนเทนต์มันแบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นขายออนไลน์อะนะแต่ว่าถ้าเป็นการเจอแบบปากต่อปากอะเราก็อาจจะต้องไปดูข้อมูลสินค้ามากขึ้นแล้วก็เวลาเราอาจจะใช้ด้วยแล้วก็เวลาไปเล่าเราก็จะได้รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในการที่จะเล่าหรือบอกต่อหรือแนะนำสินค้ามากขึ้นนะครับและนั่นแหละมันก็จะเกิดลูกค้าคนแรกขึ้นมาพอลูกค้าคนแรกปุ๊บนั่นแหละ เราจะรู้แล้วว่าคนต่อไปต้องทำยังไงเราก็แค่ทำเหมือนเดิมแล้วเราก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับเราก็กลับไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ลงมือทำมากขึ้นก็โพสต์มากโพสต์ต่อไม่ได้มากขึ้นอาจจะโพสต์อย่างต่อเนื่องนะครับเราต้องโพสต์อย่างต่อเนื่องนะคนจะได้แบบว่ารู้ว่าเอ้ยอ๋อเราทำเกี่ยวกับอันนี้วันนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเห็นเราก็ได้เห็นที่เขาเห็นเราก็ได้แต่เขาอาจจะดูเราอยู่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นหลายเรื่องและหลายๆธุรกิจที่ทำมามันจะมีคนที่แบบว่าเขามาซื้อหรือว่ามาใช้บริการแบบตอนหลัง แล้วเขาก็มาบอกเฉลยเราว่าแบบจริงๆแบบติดตามมานานแล้วแหละแต่ว่ากำลังดูอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งเราก็รู้สึกแบบอุ๊ยดีใจอะกับสิ่งที่เราแบบว่าเราทำมาในช่วงแรกๆแบบโพสต์ไปยังไม่มีใครซื้อแต่จริงๆแล้วเขาดูเราอยู่นะหรือว่าไปถึงจุดนึงแล้วที่แบบ เอ้ยเขาต้องการสินค้านี้หรือมีปัญหาตรงนี้อยู่พอดีอะเขาก็จะนึกถึงเราก่อนเพราะเขาเห็นเราโพสต์แบบต่อเนื่องที่สุดเห็นเราโพสต์บ่อยที่สุดเงี้ยใช่ไหม พยายามทำแบบนี้นะครับเนี่ยคือหลักวิธีการหาลูกค้าคนแรกง่ายๆเลยนะครับต้องแบบ ขยันโพสต์ <laughs> โพสต์หรือว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะก็พยายามนำเสนอเนาะแล้วก็ ต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ดูรายละเอียดข้อมูลสินค้ามากขึ้นให้เรามีความมั่นใจในการแนะนำแล้วก็บอกต่อมากขึ้นนะครับแล้วมันจะเกิดลูกค้าคนแรกขึ้นเนาะช่วงแรกๆก็ทำเพื่อเรียนรู้ไปก่อนไม่ต้องไปคาดหวังหรอก แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะพบกับการปฏิเสธหรือว่าการแบบว่าอุ๊ยยังไม่ซื้อเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวแบบเอาไว้ก่อนละกันเอ้ยมันดีนะแต่ว่ายังไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะเจออยู่เรื่อยๆต่อให้แบบประสบความสำเร็จแล้วก็จะยังเจอคนปฏิเสธอีกนะครับมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกในการหาลูกค้าหรือว่าหาแบบclients ของเราอย่างเงี้ยนะครับโอเคเนาะก็พอจะได้ไอเดียในการหาวิธีหาลูกค้าคนแรกไปนะครับสำคัญสุดคือก้าวข้ามความกลัวของตัวเองให้ได้อย่าไปกังวลนะครับอย่าไปกังวลว่าเอ๊ะใครจะมาเป็นลูกค้าคนแรกอย่ากังวลจนเราไม่ได้ลงมือทำสักทีนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ